ติดโควิด สิบเก้า แล้วก็ต้องช่วยกันนำเธอออกมาจากที่พักแล้วก็ไปส่งโรงพยาบาลนะคะ
อืม
เนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันอย่างทุลักทุเล
ครับ
วันนี้ที่จะมาเล่าให้ฟังก็คือเป็นข่าวดีเธอหา
หายแล้วเหรอฮะ
เธอหายแล้วค่ะตอนนี้เธอก็เลยบอกว่าขอบคุณมากๆเลยขอบคุณทุกคนที่ให้ความช่วยเหลือนะคะ
ให้ทุกท่าน
เนี่ยค่ะก็ช่วยกันนำกลับขึ้นบ้านเดี๋ยวไปดูคลิปแบบเต็มๆกันหน่อยค่ะ
ร่วมกันเป็นกำลังใจนะครับ คุณยายกำลังจะ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับขออนุญาตครับ ขอนี้ออกเอาละครับเอาละครับ ให้ทุกท่าน ร่วมกันเป็นกำลังใจนะครับ คุณยายกำลังจะขึ้นไปแล้วนะครับ ครับร่วมกันเป็นกำลังใจให้นะครับ เอาละครับผมจะตามไป ทุกคนหน่อยครับทุกคนเป็นกำลังใจให้คุณยายตลอดเลยนะครับ
คนไข้คนนี้ขอขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ให้กำลังใจฉันมากมายและก็รวมทั้งคุณหมอทุกๆคนด้วยค่ะ
ครับ
ที่ที่สนใจดูแลทุกทุกกลับทุกส่งทุกตลอดนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับ
ขอบคุณจากใจเลยค่ะ
นี่นะคะตอนที่ช่วยกันแบกขึ้นบ้านนะคะก็คือรักษาหายละ
ครับ อืม
ก็กลับมาบ้านแล้วก็จะมีภาพที่นำตัวลงมาแล้วก็ขึ้นรถก็คือตอนที่พาไป
นี่คือ
ครับ
รักษานะคะก็เลยให้เปรียบเทียบดูสองลักษณะแบบนี้เธอหายแล้วนะคะสองทุ่มเมื่อวานเจ้าหน้าที่มูลนิธิสยามนนทบุรีพร้อมด้วยทีมงานอาสาดุสิตค่ะนำกำลังเจ้าหน้าที่กู้ภัยเป็นสิบคนเลยนะคะ
วัดราชประคอง
ครับ
ช่วยเหลือนางวรรณาศรีแจ่มอายุหกสิบเจ็ดเธอน้ำหนักตัวสองร้อยสามสิบกิโลกรัม รักษาโควิด สิบเก้า จนหายแล้วนะคะที่ศูนย์พักคอยของแขวงทางหลวงกรุงเทพมหานครเขตดอนเมืองก็ต้องกลับที่พักในชุมชนแขวงทางหลวงกรุงเทพมหานครนะคะ
ครับ
คือต้องใช้เปลสนามที่มันแข็งแรงหน่อยอะค่ะ
เราเรื่องราวดีๆครับเราจะต้องแชร์นะครับ
มาช่วยกันเคลื่อนย้ายนะคะแล้วก็พาขึ้นที่พักนะคะ
เราต้องแชร์ให้เพื่อนของเราเห็นนะครับว่า
ใช้เจ้าหน้าที่
ว่าเราทำงานกันแบบไหนนะครับนี่คุณยายอยู่บนรถนะครับ
ช่วยกันเนี่ยประมาณแปดคน คือเป็นบ้านไม้ก่อสร้างมานานแล้วก็อยู่บนชั้นสองด้วยอะค่ะ
ครับ
ก็ต้องแบบใช้เวลากันนิดนึงสักประมาณยี่สิบนาทีก็ช่วยกันสำเร็จขึ้นไปที่พักได้สำเร็จ คุณครินทร์กมุตโยธินนักข่าวของเราก็ไปที่บ้านของคุณวรรณานะคะเธอก็บอกกับครินทร์ว่าดีใจมากนะที่หายป่วยเธอบอกแบบนี้เลยว่าเธอไม่คิดว่าเธอจะรอดด้วยซ้ำ
เหรอฮะ
ไม่คิดว่าจะรอดหนึ่งคือเธออายุเยอะสองคือเธอโรคประจำตัวหลายโรคมากเธอน้ำหนักเยอะด้วยเธอเป็นทั้งเบาหวานทั้งเกาต์ทั้งความดันทั้งไขมันในเลือดสูงตอนแรกเธอคิดว่าเธอไม่รอด
อ่า ครับ ครับ
แต่สุดท้ายหายป่วยเธอดีใจมากจริงค่ะอาทิตย์แรกเนี่ยที่ไปรักษาเธอบอกอาการเธอหนักมากนะ
เรามีอาการมีโรคประจำตัวอะไรอย่างนี้ด้วยไหม
อาการทรุดนะคือกินยาเข้าไปอ่ะมันถ่ายออกมาหมดเลย
อืม
กินปุ๊บถ่ายออกมาหมดเลยเพิ่งมาดีขึ้นในช่วงสัปดาห์ที่สอง
ก็คือมาครบเลยโรคที่แบบว่าเกี่ยวกับ
คิดว่าไม่รอดแต่รอดมาได้เธอบอกว่ายิ่งกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ช่วยเหลือค่ะก็เธอบอกเห็นใจเจ้าหน้าที่อ่ะตอนมาช่วยตั้งแต่นำไปรักษาแล้วก็นำกลับมาที่พัก
ครับ
เธอบอกว่าทุลักทุเลเนาะ
ที่ผ่านที่ผ่านมาได้ใช่ไหมครับ
ใช้เวลาเป็นครึ่งชั่วโมงกว่าจะช่วยหามเธอขึ้นบ้านหรือว่าลงบ้านได้นะคะเธอก็เลยบอกว่าคือตอนนั้นที่ติดโควิดนะคะติดกันทั้งบ้านห้าคนเริ่มจากคุณพ่อก่อนตั้งแต่สิบห้าสิงหาคม ก็เป็นห่วงคุณแม่มากที่สุดเลยคุณแม่อายุเยอะโรคประจำตัวก็เยอะขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่ช่วยเหลือทุกคนในครอบครัวอย่างเต็มที่นะคะเหมือนครอบครัวได้ชีวิตใหม่จริงๆคือมีเงินมากแค่ไหนมันก็ซื้อชีวิตไม่ได้นะแต่ขอบคุณเจ้าหน้าที่มากๆที่เห็นความสำคัญของทุกคนในครอบครัวเธอค่ะ
แต่ในใจจริงแล้วตัวเองจะตายก็ไม่เป็นไรแต่สงสารคนที่เขายกเขาเหนื่อยมาก
อืม
เขาเหนื่อยเขาลงทุนทุ่มเททุกอย่างไม่สามารถที่จะพูดอะไรมาได้นอกจากน้ำตาปลื้มปิติที่ทุกคนทุกหน่วยงานประสานงานมาช่วยนะคะ
เจ้าหน้าที่เขาดีใจมากๆเลยใช่ไหมคุณป้า
ดีใจมาก
อืม
เขาใช้คำพูดว่าหนูคิดว่าหนูจะมารับศพป้าไปส่งวัด
อืม
เขาพูดต่อหน้าเลยนะ
ครับ แต่สุดท้ายคุณป้าก็หาย
เขาพูดอย่างนี้ อ่าจะหาย
แล้ววันที่กลับมาบ้านเมื่อเมื่อวานนี้อะครับก็ความรักเลยมันมันมันก็ต้องเกิดขึ้นอีกรอบหนึ่ง
ต้องเกิดขึ้นอีกรอบเหนื่อยทุกคนเหนื่อยมาก
อืม
เพราะตัวป้าหนักกันนะเหนื่อยแต่เขาทำได้ทุกอย่างขึ้นก็ลำบาก กว่าจะเอาป้าขึ้นมาส่งวันนี้แต่เขาสามารถที่ทำได้ทุกอย่าง
ใช้เวลา
เพื่อนบ้านที่อยู่ต่างจังหวัดที่นะโทรมาให้กำลังใจนะเขาเก่งนะ
ครับครับ
มูลนิธิหน่วยนู้นหน่วยนี้เขาเก่งมากเลย
ครับ
ก็ช่วยมึงได้อะไรต่ออะไรทุกคนชมมาหมดเลยค่ะ
อืม
ชมทุกหน่วยงานเลยค่ะที่ชีวิตหนึ่งในร้อยคนนี้ที่รอดมาได้จากพวกคุณคุณทั้งหลายอ่ะ
อืม คุณป้า
ไม่คิดว่าแม่จะรอดด้วยเพราะแม่เป็นหนักมาก
คือตอนนี้คือเหมือนทำใจแล้วเหรอ
ใช่ค่ะเพราะว่าแม่หนักมากทุกคนลูกทุกคนคือคุยกันแล้วก็คือร้องไห้อะขอบคุณพี่ๆทีมงานทุกคนนะคะที่ช่วยเหลือครอบครัวหนูอะค่ะ ดีดีทุกอย่างพี่ดีมาก
ทีมข่าวก็เลยขอไปคุยคนที่ไปให้การช่วยเหลือนิดนึงนะคะนายไพรัตน์เป็นไวยาวัจกรวัดราชประคองธรรมและคณะกรรมการบริหารมูลนิธิสยามนนทบุรีคือตอนไปช่วยเนี่ยยากกว่าตอนไปส่งเพราะตอนไปช่วยคือเธอป่วยเธอไม่มีแรงเลยคือทิ้งน้ำหนักทิ้งร่างทั้งหมดเลยไงคะแล้วก็ต้องใช้ออกซิเจนด้วยแต่ว่าตอนไปส่งเนี่ยสะดวกแต่ว่าตอนไปส่งเนี่ยประคองตัวได้แต่ประคองตัวได้แต่
นะฮะ ครับ
ตอนช่วงจังหวะขึ้นนะคะ
รับไปก็ต้องรับกลับถูกไหมครับเราก็เลยจัดทีมชุดเดิมเนี่ยนะครับที่ไปปฏิบัติหน้าที่ในครั้งแรก นำคุณยายกลับบ้านแต่ เมื่อวานคุณยายสุขภาพดีนะครับก็ให้ความร่วมมือดีมากก็ขึ้นเปลได้อะไรได้ไม่ต้องอุ้มกันแบบเหมือนเที่ยวก่อน พอมาถึงที่บ้านนะครับก็จะนำขึ้นทีนี้ก็คือบ้านคุณยายเนี่ยกระไดชันมาก